ไปคุณ wuttiponga นามบุตรครับ
กราบเรียนประธานที่เคารพกับผม wuttiponga นามบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่สภาของเราได้ศึกษาปัญหาตั้งกรรมาธิกรรมาธิการวิสามัญเรื่องศึกษาปัญหาการท่องเที่ยว และเป็นโอกาสดีครับวันนี้มีทั้งรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาและก็รัฐมนตรีเงาการท่องเที่ยว นั่งอยู่ด้วยกันในสภาแห่งนี้นะครับท่านประธานครับการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งจากดูตัวเลขงบประมาณที่ได้ผลกำไรจากการท่องเที่ยว มีมูลค่าถึง สามแสนล้านบาท อีกทั้งยังสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย อีกมากมาย ผมมีมุมมองที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และอยากจะสะท้อนปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว ฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีและก็ผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผมเชื่อว่าภาพรวมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และผู้ที่นำเสนอยติ ก็คงจะพูดภาพรวมทั้งประเทศ ครอบคลุมหมดแล้วและสมาชิกในสภานี้แต่ละท่าน ก็จะนำเสนอปัญหาในแต่ละพื้นที่ที่ได้รับทราบผลปัญหาจากพี่น้องประชาชนมานำเรียนเสนอท่านประธานสู่ท่านรัฐมนตรีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกทั้งเหนือใต้กลางอีสานออกตกก็ได้พูดกันมาหลายคนแล้วครับผมเป็นตัวแทนสมาชิกที่อยู่ในเขตกลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเขตติดกับ พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตประตูสู่อินโดจีนท่านประธานครับผมมองมุมมองการท่องเที่ยวเป็นสามด้าน ด้านแรกคือด้านนโยบายการท่องเที่ยว ซึ่งด้านนี้จะเป็นด้านหลัก ในการส่งเสริมนโยบายรัฐบาลในส่วนของรัฐบาลเองและในส่วนของท้องถิ่นที่มีการสนับสนุนการท่องเที่ยว ด้านที่สองครับ ผู้ประกอบการกิจการการท่องเที่ยว ตรงส่วนนี้ครับคือผู้ให้บริการด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายการบิน รถไฟรถทัวร์บขส ผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมสถานบันเทิงร้านของที่ระลึกโอท็อปพ่อค้าแม่ขายนวดแผนโบราณและก็สปาที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว อันดับที่สามครับท่านประธานครับ หัวใจหลักคือนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในเขตพื้นที่เศรษฐกิจการท่องเที่ยว แยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศ กลุ่มที่สองคือนักท่องเที่ยวภายในประเทศที่ไปมาหาสู่ในแต่ละเขตพื้นที่เหนือใต้กลางอีสานออกตก ครับท่านประธานครับ ทุกพื้นที่ มีความสัมพันธ์กัน ถ้ารัฐบาลมีนโยบายดีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะ ผู้ประกอบการมีผลกำไรจากการทำธุรกิจกับนักท่องเที่ยวนโยบายถึงจะอยู่ได้เศรษฐกิจพี่น้องประชาชนแล้วความสุขสำราญจากนักท่องเที่ยวถึงจะเป็นผลสัมฤทธิ์ในด้านการนำเสนอแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวของนโยบายรัฐบาลนี้ครับ เช่นกันครับเป้าหมายหลักที่รัฐบาลได้วางไว้ในปีนี้ครับท่านประธานครับตั้งเป้าไว้ที่หกแสนล้านบาทจากตลาดการค้าต่างประเทศและตลาด ภายในประเทศครับกระตุ้นเงินทุนหมุนเวียนตั้งเป้าไว้ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทตามแผนยุทธศาสตร์สำนักงานการพัฒนาการท่องเที่ยวซึ่งท่านได้เขียนไว้ในเล่มนี้ครับที่แจกมาให้กับท่านสมาชิกทุกคนครับ ก็มีทั้งวิสัยทัศน์พันธกิจประเด็นยุทธศาสตร์เป้าประสงค์กลยุทธ์ต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีครับท่านประธานครับ ซึ่งดูตามแนวทางนโยบายแล้วนั้นนะครับพวกเราเข้าใจครับว่าท่านอยากผลักดันการท่องเที่ยวอยากแก้ไขการปัญหาการท่องเที่ยว ผมเชื่อมั่นว่าทำได้ถ้าท่านรัฐมนตรีและก็รัฐบาลชุดนี้มีความตั้งใจจริงและก็ร่วมกับผู้ที่สมาชิกทุกท่านครับที่มองเห็นปัญหาความสำคัญของการท่องเที่ยว ครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆท่านประธานครับ ตอนแรกท่านบอกว่าให้เวลาผมเจ็ดนาทีตอนผมขึ้นมาพูดขึ้น scoreboard ได้ผมห้านาทีผมขอบวกอีกสองนาทีครับท่านประธาน เพราะผมเป็นตัวแทนอีสานตอนล่างในเขตของพื้นที่อินโดจีนซึ่งจะสะท้อนปัญหาให้ท่านได้ทราบในโอกาสต่อไปครับ สำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยคงจะหนีไม่พ้นภูเก็ตซึ่งเป็นเขตของกลุ่มชายฝั่งทะเลอันดามันเชียงใหม่พัทยาระยองกลุ่มชายฝั่งภาคตะวันออกอ่าวไทยนะครับแต่ถ้าพูดถึงอีสาน คนก็จะมองว่าไม่น่าจะเป็นเขตพื้นที่การท่องเที่ยวแต่ท่านประธานทราบไหมครับรายได้จากการท่องเที่ยวของภาคอีสาน ในปีที่ผ่านมานั้นนะครับ มีรายได้จากการท่องเที่ยว สามหมื่นสองพัน ล้านบาทกว่าๆนี่เป็นตัวเลขกลมๆนะครับแต่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมจะเจาะลึกในกลุ่มของ อินโดจีนนะครับประตูสู่อินโดจีนสามเหลี่ยมเศรษฐกิจซึ่งจะประกอบด้วยอุบลยโสธรอำนาจเจริญและศรีสะเกษนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็สร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวไม่น้อยครับท่านประธาน สามพันห้าร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทตรงนี้ท่านต้องมองย้อนกลับครับว่า ทำไมท่องเที่ยวน้อยและมีเงินหมุนทุนหมุนเวียนจากการได้ผลกำไรมามากขนาดนี้คุ้มจุดคุ้มทุนคุ้มหรือเปล่ากับงบประมาณที่ได้ส่งเสริมลงมาให้กับกลุ่มสี่จังหวัด เขตอินโดจีน ในเขตนี้นะครับท่านประธานครับ แต่ละกลุ่มจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวไม่เหมือนกันผมมุ่งเน้นให้อุบลราชธานีเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงศิลปะศาสนาวัฒนธรรมในเขตอีสานตอนใต้เชื่อมโยงสู่สามเหลี่ยมมรกตอินโดจีนคือประเทศลาวกัมพูชา และต่อไปถึงเวียดนามนะครับเป็นไปได้ยังไงครับท่านเป็นไปได้ครับเพราะว่าตามหลักแผนยุทธศาสตร์ท่านได้เขียนครับเกี่ยวกับการเชื่อมโยงไปสู่ ประเทศเพื่อนบ้านเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางด้านการท่องเที่ยวของเราตรงจุดนี้ครับผมถึงอยากให้สนับสนุนให้อุบลเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับถ้าท่านไปอุบลงานแห่เทียนพรรษาท่านก็จะได้เจอต้นเทียนยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแม่น้ำ แม่น้ำฝั่งโขงรับตะวันออกก่อนใครในสยามมหัศจรรย์โขงชีมูลและก็มีทั้งบั้งไฟพญานาคนะครับไม่ใช่มีเฉพาะที่หนองคายที่โขงเจียมอุบลราชธานีก็มีที่บั้งไฟพญานาคแล้วอีกอันหนึ่งครับที่น่าจะดึงดูดคือกุ้งเดินขบวน ท่านอย่าตกใจครับท่านประธานกุ้งเดินขบวนไม่ใช่เดินขบวน มาขับไล่หรือมาประท้วงใครกุ้งเดินขบวนที่นี้คือกุ้งเดินขบวนเพื่อจะมาวางไข่ ขึ้นมาเดินขบวน สวนกระแสน้ำของลำโดมน้อยนะครับท่านประธานครับแล้วก็มีประเพณีที่สำคัญอีกหลายๆอย่าง ที่เป็นระดับชาติเลยก็มีครับท่านประธานในเขตของสี่จังหวัดผมอยากยกตัวอย่างครับท่านนิรัตการศรีลาภสสยโสธรประชาธิปัตย์ท่านไม่ได้อภิปรายฝากผมมานำเรียนครับว่า งานประเพณีบุญบั้งไฟยโสไม่ใช่งานระดับประเทศแต่เป็นงานระดับโลก ทั่วโลกเขามาชมกัน และปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าเป็นสสสี่จังหวัดอุบลยโสธรศรีสะเกษและอำนาจเจริญถ้าผู้แทนคนไหนไม่รู้จักประเพณีบุญบั้งไฟแสดงว่าผู้แทนคนนั้นไม่ได้ลงไปสัมผัสใกล้ชิดประชาชน นะครับ ท่านดรสุภชัยท่านนำเรียนให้ผมฝากนำเรียนต่อครับชอบไม่ชอบติดใส่รถไว้บั้งไฟล้านนะครับและในส่วนของที่อำเภอเขื่องในมีประเพณีบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับขนาดท่อสิบและจุดหลายบั้งที่สุดเชิญชวนท่านประธานพาท่านสมาชิกไปดูได้ครับ ขนาดท่อขนาดสิบนิ้วใหญ่มากครับตรงจุดนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาค คนไปดูในแต่ละวันเยอะมากครับเป้าหมายไม่ใช่อะไรครับเป้าหมายก็คือบูรณะปฏิสังขรณ์หาเงินงบประมาณให้กับวัดให้กับโรงเรียนในท้องถิ่นที่ชาวบ้านกับผู้นำร่วมกันสนับสนุนขึ้นมา จึงฝากเรียนท่านประธานครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาฝากมาคือราคาดินประสิวที่ทำบั้งไฟมีราคาแพงและก็ไม่คงที่นะครับอยากฝากเรียนท่านด้วยครับว่าอยากให้ราคาไม่น่าจะเกินที่หกร้อยบาทนี่คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านเขาฝากมาครับท่านประธานครับยังมีอีกหลายๆอย่างและอีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของผู้ประกอบการท่องเที่ยวเรื่องของการเดินทางครับสนามบิน การเดินทางขนส่งทางอากาศแต่ก่อนอุบลราชธานีใช้ชื่อว่าสนามบินนานาชาติท่านครับแต่ก่อนมีเที่ยวบิน จากอุบลไปดานังจากอุบลไปคุนหมิง ซึ่งเปิดสายเที่ยวบินโดยตอนที่พระท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีโดยท่านสุเทพเทือกสุบรรณนะครับไปเปิดสนามบินนานาชาติในตอนนั้นแต่พอรัฐบาลต่อมาไม่เกิดรู้ว่าอะไรครับจึงได้ปิดสายการบินนานาชาติเหลือเฉพาะภายในประเทศตรงนี้ครับทางหอการค้ากับพี่น้องชาวอุบลเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่นะครับร่วมกันเปิดสายการบินนานาชาติให้เป็นนานาชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาสู่ในภูมิภาคของพวกเราด้วยนะครับผมเคยไปสัมผัสนักท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับคงจะนำเรียนในวันนี้ไม่จบไม่สิ้นและปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับเวลามีน้อย เมื่อเช้านี้ครับท่านประธานครับ ข่าวทุกช่องช่องสามผมตื่นมาดูข่าวคุณสุรยุทธ์พอดีช่องสามเรื่องเล่าเช้านี้นะครับลงข่าวว่ามีเห็บ เหลือบไหลอยู่บนรถโดยสารประจำทาง อยู่บนรถไฟครับสปรินเตอร์อุบลกรุงเทพก็ได้ลงข่าวไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้มีมาอีกครับตรงนี้จะเป็นประสบ เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวครับฝากนำเรียนท่านประธานแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดูแลในส่วนของการคมนาคมขนส่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องครับเกรงใจท่านสมาชิกนะครับฝากนำเรียนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์นะครับท่านรัฐมนตรีในฐานะที่ ท่านก็เป็นคนอุบลและก็ท่านเป็นผู้บริหารประเทศที่จะพร้อมผลักดันนโยบายการท่องเที่ยวเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนครับฝากนำเรียนครับเล็กๆน้อยๆเพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยเพื่อผลประโยชน์ผาสุกของประเทศไทยเราทุกคนครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ต่อไปคุณลาภศักดิ์ลาภาโรจนกิจครับ